ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากที่ทรงพบปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า เพื่อแย่งที่ดินทำกินของชาวบ้าน ในจังหวัดพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก จึงได้รับสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดูแลจัดสรรพื้นที่ทำกินให้ชาวบ้านได้ประกอบอาชีพอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
สาเหตุที่คิดอย่างนี้หนึ่ง ทำการการค้าได้ทำเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตปัญหาหลักก็คือ เขาสามารถที่เก็บเกี่ยวผลผลิตของเขา โดยเขานำวัสดุเหล่านี้ไปล่อเชื้อเชื้อติดมาเขาก็นำไปเลี้ยงต่อนะครับ
ครับ
นำไปเลี้ยงต่อ แต่เขาก็มีวิธีการของเขาอยู่นะครับ
แล้วอย่างงี้นี่ทำ
พอ อ่าพอเลี้ยงต่อเสร็จ การเก็บเกี่ยวง่ายใช่ไหมฮะ
ครับ
ยกมาตั้งพวงอ่า
คือหอยจะมาติดในนี้เหรอครับ
หอยจะมาติดทีนี้วัสดุนี้ก็คงทุกคนจะรู้นะครับว่ามันเป็นเชือก เบอร์ที่เขาใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นเบอร์ สิบห้าเขาเรียกได้เบอร์สิบห้ากับ ปูนก่อสร้างเรานี่นะครับ ผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หรือหนึ่งต่อสอง อาจจะเข้มหน่อยเนื่องจากว่า วัสดุนี้ต้องแข็งแรง ให้มันเกาะยึดแข็งแรง ทรายหนึ่งส่วนกับปูนหนึ่งส่วนนะครับทรายละเอียดนะครับ
ครับ
เวลาเวลาหยอดก็เป็นหยอดไปตามแนว ที่เขาวางไว้เพื่อให้มันเป็นแนวเดียวกันเวลาเก็บ
อือฮึ ครับ
แต่เห็นได้ว่า
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน จัดให้มีการจับฉลากแบ่งพื้นที่เพื่อประกอบอาชีพ ซึ่งอาชีพส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการเลี้ยงกุ้ง แต่ที่เราจะไปศึกษากันนั้น เป็นอาชีพการเลี้ยงหอยนางรม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้หลักให้กับชาวบ้าน โดยในโครงการจะมีพื้นที่การเพาะเลี้ยง โดยให้ชาวบ้านนำพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของหอยนางรมมาฝากเลี้ยงเอาไว้ นอกจากนี้แล้ว ทางกลุ่มแม่บ้านยังได้แก้ไขปัญหาหอยนางรมล้นตลาด ด้วยการแปรรูปหอยนางรมสด ให้เป็นข้าวเกรียบหอยนางรม น้ำพริกเผาหอยนางรม และคุกกี้หอยนางรม ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับหอยนางรม และเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน และในปัจจุบันนั้น ผลิตภัณฑ์จากหอยนางรมยังได้ส่งไปขายยังตลาดต่างจังหวัดอีกด้วย และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ชาวบ้านได้ถือน้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาประยุกต์ใช้กับการประกอบอาชีพอย่างสุจริต และยังเป็นหนทางการสร้างความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนให้กับชาวบ้านในอ่าวคุ้งกระเบนอีกด้วย